สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยในรายการคุยสบายๆฝ่ายแนะแนว ซึ่งจัดโดยฝ่ายแนะแนวและให้คำปรึกษาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ รายการของเรานั้นนำเสนอสาระที่เป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับจิตวิทยาและเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ในวันนี้เราได้เชิญวิทยากรเอ่อวิทยากรประจำของเรานะคะ คือท่านอาจารย์วรบปิยะมโนธรรมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ โอ้โห วันนี้อาจารย์ รู้สึกมาดเข้มแล้วก็หล่อค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ วันนี้อาจารย์หล่อมากเลยนะคะหืมแต่งตัวเป็น
เกือบ สามปีแล้ว
แฟชั่นอืมสีม่วงโอ้สามปีกับห้าปี
ตัวนี้ห้าปีแล้ว นี่กางเกงนี้เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี โอ้โห ถ้ารวมแล้วก็สิบกว่าปี
รองเท้านี้ ห้าปีแล้ว
โอ้โห
ปากกานี้สิบปีแล้ว เบื่อหน่ายเหลือเกิน อยากเปลี่ยนที
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยนะคะ ขนาดอาจารย์บอกว่าเนี่ยขนาดหลาย ๆ ปีรวมๆกันแล้วก็รวมสิบกว่าปี
ครับ
นะคะ แต่อาจารย์เอ่อมองไปรอบๆของมหาวิทยาลัยหรือว่าขับรถผ่านเนี่ย อาจารย์จะเห็น เอ่อไก่แจ้อาจารย์เห็นไก่แจ้ไหมคะ
นะ
ไก่แจ้ที่เป็นคนค่ะ
นะ
จะเป็นคนนี้จะมีผมหลากหลายสีอาจารย์สังเกตนะคะ ว่าจะมีแบบเขียวบ้าง หัวเขียวมั่ง หัวแดงมั่ง
ครับ
ชมพูก็มีค่ะอาจารย์แล้วก็เอ่อครึ่งทองครึ่งดำเพียบเลยนะคะอันนั้นเป็น คล้ายๆแบบแฟชั่นยุคใหม่ แล้วก็การแต่งตัวของวัยรุ่นยุคนี้ก็เปลี่ยนไปอาจารย์สังเกตไหมคะว่าเอ่อตอนนี้วัยรุ่นเอ่อยุคนี้ค่ะ แฟชั่นญี่ปุ่นนี้มาแรงในวัยรุ่นไทย
อืม
เกิดการเลียนแบบกันเยอะตรงนี้
ครับ
อาจารย์คิดว่าการเลียนแบบเอ่อแฟชั่นของญี่ปุ่นเป็นหัวเขียวหัวแดงทั้งใส่รองเท้าแบบเป็นตึกๆเกือบล้มนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงขารีบๆใส่เสื้อตัวเล็กๆ แล้วก็เปิดสะดือนิดหน่อย เป็นยังไงคะสำหรับเอ่อสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะแบบนี้ถ้ายังคงต้องเอ่อวัยรุ่นไทยรับเอาวัฒนธรรมเหล่านี้มา ในบ้านเมืองของเราจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์โอ้โห
อุ้ยเบื่อ
เบื่อตรงไหนกันเนี่ย
ไอ้ผมนี่มันอยู่ อยู่กับผมตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เบื่อมาก มันจะเอาออก
อาจารย์จะเอาผมออก
มันไม่เอาออกก็ได้ เอาขอเปลี่ยนสีหน่อย มันมันห้าสิบกว่าปี
โอ้ย เจ๋งเลยค่ะอาจารย์อยากเป็นเป็นสีอะไรกันเนี่ย
เป็นสีทองได้ก็ดีผมจะจุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเขาก็เป็นม่วงนิดหนึ่งมีแดงหน่อย
โอ้ โห
นี่ครับ
แหม
นี่แฟชั่นก็เกิดจากตรงนี้ไง
อิทธิพลอิทธิพลตรงนี้เลยนะคะ อาจารย์อิทธิพลตรงนี้เลยว่าแหมอาจารย์เองยังคิดอยากจะเปลี่ยนเป็น
ครับ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้คิด อันนี้เปรียบเทียบฟังว่า
อ๋อเหรอคะ
ไอ้แฟชั่นเกิดขึ้นมาเพราะไอ้การดำรงชีวิตในสังคมทุกวันนี้มันจำเจ
อืม มันจำเจมันซ้ำซาก
มันซ้ำซาก นะครับ มันมีแต่งานงานงานเรียนเรียนเรียนเนี่ย
งานงานเรียนเรียนโอ
ผัวก็ผัวคนเดียวเมียก็เมียคนเดีย้วนะฮะครอบครัวก็ต้องอยู่กันนะฮะทั้งทั้งไม่อยากอยู่นะบ้านก็ต้องอยู่จำเจซ้ำซากก็เขาบอกซื้อบ้านต้องมาตลอดชีวิตเลยนะครับ
อืม บ้านหลังหนึ่งอยู่ตลอดชีวิตโอ้ค่ะ
ตลอดชีวิตเลย เราเลยเปลี่ยนอะไรไม่ได้ทุกอย่างเปลี่ยนไม่ได้นะเลยต้องการชีวิตขณะที่สังคม ทางเทคโนโลยีหรือสังคมวัตถุนิยมหรือสังคมโลกนั้น มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วรวดเร็วนะครับ
ค่ะอืม
อยู่ๆโทรศัพท์มือก่อนเปลี่ยนโฟนก็มาปั๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ละมือถือมาโอ้รุ่นนี้รุ่นนี้ไป้โอ้ตั้งแต่สองพันโอ้สามพันไปไปอะไรเอามาหมดเลยนะ
โอ ตกรุ่นตกรุ่นก็มีอ่ะโอ้ โอ้ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงต่ออะไรเดี๋ยวหนังต้องมี action เปลี่ยนแปลงโอ้ปั๊บเดี๋ยวหมดอาทิตย์นึงก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อื ม
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงกันในสังคมโลกภายนอกเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ไอตัวเรากับไอสิ่งที่ใกล้ตัวคือครอบครัวนั้นมันเหมือนเดิม จำเจซ้ำซากอยู่กับเรื่องพ่อคนเดียวแม่คนเดียวตัวเราคนเดียวพี่ก็คนนี้น้องคนนี้บ้านก็คนนี้บ้านไม่บ้านนี่บ้านก็คือหลังนี้
อืม
โรงเรียนก็คือครูเก่าๆ
อื
เพื่อนก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับ
ม อืม
มันก็อยากเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไอ้ตรงจังหวะนี้ครับที่วัตถุนิยมเข้ามามากมายเหลือเกินจากตั้งแต่ตลาดสดๆก็มาเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะทุกอย่างนะครับตั้งแต่มีซื้อสินค้า
อืมค่ะ
ที่เป็นร้านแบบง่ายๆก็แบบแบบแบบ โลตัสแบบอะไรต่างๆมามันเปลี่ยนแปลงต่ออะไร แม้ร้านอาหารทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงตอนนี้ต้องมามีมีออกแบบนี้ซื้อนี่แถมหนึ่งซื้อกระทั่งซื้อเหล้ายังมีแถมเบียร์นะฮะต่างๆแม้กระทั่งอาหารมีซื้อตรงนี้มีจับฉลากมีอะไรต่างๆขึ้นมา
อื ม อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเกิดแฟชั่นก็คือพูดง่ายๆคือเกิดจากการที่ว่าชีวิตมันจำเจ ชีวิตน่าเบื่อหน่าย ชีวิตมันซ้ำซาก เพราะนั้นจึงเรียกว่าฝรั่งสร้างตรงนี้ขึ้นมาจึงต้องการชีวิตมันสดใสหน่อย
อื ม
มันตื่น ตื่นตื่นหน่อยสดชื่นหน่อยก็เลยไปทำผมสักใหม่เลยนะนะ
โอ้โห
บ้านดีๆก็ไปไปเปลี่ยนบ้านใหม่อีกนะครับไอ้
ให้ให้มันอืม อืม
อยู่ๆหูดีๆก็ไปเจาะมัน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 มาใส่ป้องอะไรไม่รู้ใส่เล็กๆก็ไม่พอ
โอ้เจาะทีนึงเป็นเป็นเป็นเพียบเลยนะคะนั่นน่ะโอ้โหน่าจะเจ็บเยอะ
ครับ ก็คือมันก็คือเหมือนเก่าไงเมื่อก่อนคือใส่แบบนี้อย่างเงี้ยนี่แก
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋ออย่างอย่างนี้อืม
เก่าล้านปีตอนนี้ก็ใส่แบบโอ้โหเป็นห่วงมาเริ่มเลยแล้วเจาะตุ๊ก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 เอาอะไรเนี่ย
ใหญ่เลยโอ้โหเจาะเพียบเลยค่ะอืม
ก็คือต้องการจะแปลกใหม่ นะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะตัวเรารู้สึกว่ามันเก่าอยู่เรื่อยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยไอ้สะดือโอ้โหเกิดมาเนี่ยห้าสิบกว่าปีนะ
โอ
นี่ถอดออก้มาผมเอา
เราเราปิดอยู่ตลอดนะคะตอนตอนเอ่อวัยรุ่นยุคเก่าเขาปิดสะดือ
มามาเจาะสะดือเนี่ย มันไม่ใช่เปลี่ยนอย่างเดียวฮะมันเก่าอยู่นั่นน่ะมองสะดือยังไงอยู่งั้นสะดือจุดยังไงงั้นน่ะ
<laughs> โอ
ผมก็เลย้เอาไอ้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 ห่วงมาเจาะสะดือมั่งเนี่ยเนี่ย
โอ้
มันก็มีแปลกใหม่ขึ้นนะ
แล้วต้องเปิดให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
เพราะนั้นไอ้ผมเก่าๆอยู่นี่ครับมันจำเจตัวเราเนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนบ้างนะครับ
<laughs> ผมก็เก่าอืมอืม อ๋อค่ะ
อันนี้คือเรียกว่าต้องการแปลกใหม่ไอ้เสื้อเก่าๆของพ่อมาให้มา พี่ชายให้มาแล้วก็จะเปลี่ยนมันไม่เหมือนบ้าง
อืม
มาใส่เป็นชุดมาเข็มมาโอ้มั่งเนี่ยคอเมลมั่งเนี่ยใส่เป็นชุดอะไรใหม่ๆไอ้รองเท้าที่เคยใส่ประกอบมาเอาใส่เป็นหัวทู่มั่งหัวแหลมบ้างนะครับ
โอ้ตอนนี้เห็นเพียบเลยค่ะอืมหัวทู่
ตอนนี้ไอ้เนคไทของพ่อเก่าๆเนี่ยที่เมื่อกี้บอกเนี่ยเฮ้ยเราจะเปลี่ยนมาใหม่เป็นสีแบบจุดจัดมั่งแม้มีไอ้คอนดอมออกมาเลยนะฮะต่างๆมาเนี่ย
อื ม โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะอืมค่ะ
หรือฮะไอ้หมีพูออกมานะฮะ
อ๋อค่ะ
หรือเสื้อมาเมื่อก่อนคือใส่แต่สีแบบเก่าๆใส่สีสีปัดๆบ้างสีอะไรแปลกๆบ้าง้
โอ ต้องการความแปลกใหม่
เนคไทที่มันเคยเก่าๆสีแบบใส่มัน มันมันตัดกันไปตัดมานะครับ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นจึงได้ว่าไอ้แฟชั่นมันเริ่มเกิดจากจุดๆนี้คือไอ้ความที่ว่ามันจำเจซ้ำซาก ทีนี้ญี่ปุ่นไปรับเมื่อก่อนว่ารับวัฒนธรรมของฝรั่งนั้น
อืม
คือรับเพราะจำเป็นต้องรับ
อ๋อค่ะ
เพราะตอนนั้นแพ้แพ้แพ้สงครามนะฮะก็ฝรั่งก็ต้องพยายามจะส่งส่งเสริมเพื่อได้เอาเงินที่ค้าขายมาได้มาใช้หนี้สงครามซะ
อ๋อ
ก็สนับสนุนนะอ้าวตอนนั้นจากฝรั่งอยากได้อะไรได้รถ
อืม
อ้าวก็ต้องไปแปลงรถไปสร้างรถให้เหมือนไปสร้างรถที่ญี่ปุ่น
อืมอ๋อ
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเลยก็ว่ารับเพื่อมารุกนะครับรับมาเพื่อรุกนะครับ
รับเพื่อลุกอ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นรู้ว่าฝรั่งชอบใช้รถก็ต้องเอารถไปนะตั้งแต่รถตอนนั้นแย่มากนะ
อืม
ก็ต้องไปปรับไปปรับมาตอนนี้ ในอเมริกานั้นถือว่ารถญี่ปุ่นคือเยี่ยมสุดเลย
โอ
ถ้าเกิดซื้อรถอเมริกาคนอเมริกาซื้อรถอเมริกาเฉยนะครับ
้ เชยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นอ้าวฝรั่งก็ใช้นาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ยุโรปใช้นาฬิกาอ้าวก็ผิดนาฬิกาสมัยก่อนว่าโอ้โหเช้าโก้เย็นแก้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะอืม
ตอนนี้ก็เป็นโอ้โหนาฬิกาของญี่ปุ่นเหนือกว่าอีกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ผิดออกมาแปลกๆจนได้เป็นของเด็กของวัยรุ่นในตอนนั้นขึ้นมา
อืม
อ้าวตอนนี้ของฝรั่งชอบใช้ไอ้เรื่องชอบซื้อไอ้เรื่องของไอ้วัตถุไอ้สินค้านะครับอ้าวชอบใช้โทรศัพท์อ้าวผิดโทรศัพท์มานะครับต่างๆมาจนสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยฝรั่งชอบดูการ์ตูน
อืม
ญี่ปุ่นก็รับมาเพื่อรุกอีกครับรุกตลาด รับ
โอ้
การ์ตูนมาเขียนเขียนให้ฝรั่งดูเลยครับ
ค่ะอืม
แล้วทุกวันนี้ไอ้การ์ตูนฝรั่งทั้งหมดนั้นญี่ปุ่นเป็นคนเขียน
โอ
นะครับ
้
แต่สิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นนั้น ให้ความสนใจน้อยสุดคือเรื่องของแฟชั่น เพราะญี่ปุ่นจะเป็นว่าเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยม จะแต่งชุดกิโมโนตอนนั้นเนี่ยต้องใส่หัวล้านๆให้หัวเหน่งจะได้กล้าหาญอย่างเงี้ยนะ
ค่ะอืมอืมอืม อืมอืม
ก็ก็คือตรงนั้นแหละแต่ก็รับมาเพื่อได้รุก ก็เริ่มรับนะฮะเริ่มเปิดประตูรับว่าฝรั่งเป็นยังไงเริ่มไปดู ยู บี ซี ช่องสามเก้า
อ๋อจริงอ่ะจริงอ่ะอ๋ออ๋อตรงตรงนั้นค่ะ
นะฮะ ก็เดินมาเดินมานะครับ
ค่ะอ๋อ
ตอนนี้รับมาต้องการจะรุกเนี่ย
อืม
ทีนี้การรุกของฝรั่งนั้นของของฝรั่งเมื่อก่อนต้องการจะให้ทั่วโลกมันเหมือนกันมีความคิดแนวเดียวกันมีแฟชั่นแนวเดียวกันใส่ชุดบิกินี่ใส่ชุดราตรีชุดลาไอชุดกระทั่งแต่งงานเนี่ยต้องหมายไอชุดสีขาวนะฮะเจ้าสาวนะฮะต่างๆมาแล้วก็หมายโอ้โห the wedding นะต้องใส่ชุดอย่างนี้ใส่สีชมพูต่าง แต่ฝรั่งเขาญี่ปุ่นรับเข้ามาปุ๊บต้องรุก เพลินรุกของของญี่ปุ่นนั้นมีสองอย่างด้วยรับมาเพื่อรุกเพื่อต้องการจะตีตลาดนั้นยังไม่พอื
อ ม
ในขณะที่กำลังรับมาเพื่อรุกนั้นก็เกิดการต้องการจะแก้ปมด้อยของญี่ปุ่น นะครับคือต้องการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ญี่ปุ่นคือเตี้ยมาตั้งเกือบไม่รู้กี่กี่กี่ร้อยพันปีแล้ว
อืมตัวเตี้ย
ก็จะสูงมั่งก็จะเอา
อืม
ตึกสูงไงรองเท้าตึกสูงขึ้นมานะครับ
อ๋อ โอ้โห
ก็คือญี่ปุ่นหญิงญี่ปุ่นก็เตี้ยฮะนี่ก็จะ
ค่ะ
สูงจะเท่บ้างก็ก็เลยเนี่ยไม่น่าเชื่อในสมัยก่อน
ผลิตเป็นรองเท้าอย่างอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ครับ ก็สัตว์ตรงนี้ครับเมื่อก่อนใน ในวัยรุ่นเอ่ยในชีวิตของจิตวิทยาเอ่ยเขาบอกว่าคนจะมีปัญหาเรารู้ก่อนนะ จะรู้ก่อนนะว่าจะมีปัญหาอะไรอย่างคุณพ่อผมเนี่ย เรารู้ว่ามีกับมีปัญหา เพราะขาท่านท่านจะเป็นคนที่ขาเรียกว่าไม่เรียบไม่ไม่แน่น จะว่ามีมีว้าวอยู่นี่ฮะเพราะท่านจะหกล้มบ่อย
ค่ะอืม
เพราะน่าจะรู้ความเป็นมาในนั้นจิตวิทยาเมื่อก่อนรู้ว่าเออเอจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะเพราะพ่อนั้นจะหกล้มง่ายนะครับเรารู้ว่าพ่อจะหกล้มง่ายก็พยายามรักษาความความความ ความไม่ลื่นที่บ้านไว้นะครับเรารู้ก่อนลูกคนนี้เรียนไม่ดีเรารู้ก่อนว่าจะเรียนไม่ดีต้องทำยังไงทำไรนะครับ
อืมค่ะ
แต่ขณะนี้ไอ้แฟชั่นอย่างนี้ขึ้นมามีผลเสียมากครับเราไม่รู้เลยนะครับ
อืม
นั่นคือสุดท้ายแก้ยังไงก็แก้ไม่ตกสุดท้ายพ่อผมหกล้มแล้วก็เสียเพราะเรื่องหกล้มนะฮะแต่เรารู้ล่วงหน้านะฮะ เนี่ยแม้ตัวผมเองก็มีขาจึงยังเป็นกรรมพันธุ์นะฮะก็จะหกล้มง่ายก็พยายามป้องกันนะฮะมีการป้องกันได้
ค่ะ
นะครับว่า ในเหตุการณ์หรือว่าปัญหาของด้านจิตวิทยานั้นจะรู้ว่ามันมีคำว่าความเป็นมานะครับว่า dynamic เราศึกษามาว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรก็จะบอกให้ดูนางให้ดูแม่ต่างๆนะมีความเป็นมาตั้งแต่แม่ด้วยนะถึงพ่อด้วยนะครับเพราะปัญหาจริงที่ว่ามันจะเห็นก่อนครับเนี่ย
อืม
เนี่ยเพราะนั้นพ่อสุดท้ายก็คือหกล้มแล้วก็ถึงแก่กรรมก็ถึงหกล้มนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถรู้เลยกันเรื่องแฟชั่นเนี่ย อยู่ๆญาติผมคนหนึ่งอายุแค่สิบแปดนั้นร่างกายสวยงามมากรูปร่างแข็งแรงมากอะ เพิ่งตายครับ
ตายเลยเหรอคะ
ไม่มีวี่แววจะตายครับ
อ๋อ
เพราะไปใส่รองเท้าส้นตึกนี่ฮะหกล้มปุ๊บเดี๋ยวตายเลยครับ
โอ้โหอาจารย์หกล้มท่าไหนคะมันสูงค่ะมันมันจะสูงอ่ะ
เนี่ย มันมันส้นนี่ฮะยังยังยังฝังอยู่ตรงโลงศพเนี่ยสูงขนาดนี้เลยครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเดินพลิกทีเดียวตายเลยไหม
อ๋อ
ไอ้ขาก็ดีร่างกายก็ดีทุกอย่างก็ตายเลย เนี่ยเพราะไอ้ความที่ไม่เข้าใจของเราว่าไอ้ญี่ปุ่นเขาต้องการจะเสริมเขาเพราะเขาคือเตี้ยเขาจะเปลี่ยนแปลงบ้างให้มันสูงบ้างนะครับ
เตี้ยเสริมให้สูงอ่าค่ะอืม
เขาเคยมีผมสีดำมาตลอด เขาจะมีสีชมพูสีเขียวบ้างอย่างผมฝรั่ง
อืม อ๋อที่เขาเขาเขาเปลี่ยนสีไปตามนั้นค่ะ
ฮะ เขาเคยใส่ชุดกิโมโนหลวมๆ
ปิดปิดบัง
ปิดบังหมดเขาต้องใส่แบบแหมรถรัดมั่งเนี่ยรัดตัวใส่สายเดี่ยวมั่งเนี่ยแล้วก็ใส่เขาเคยไม่เคยมีกับเปิดสะดือเหมือนอินเดียไง
อ๋อค่ะ <laughs> โอ้ ค่ะค่ะ ตอนตอนตอนนี้เปิดแล้วค่ะ
นะครับ ก็เขาจะเปลี่ยนแปลงบ้างก็จะเปิดสะดือนะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเขาไม่เคยมีโอกาสได้หิ้วไอ้ไอ้พวกกระเป๋าแบบสายสะพายนะฮะเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้องถือไอ้เนี่ยแบบแบบไอ้คนแก่ๆเนี่ยก็เอาหิ้วเป้มั่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือการเปลี่ยนแปลงแฟชั่นของญี่ปุ่นนะคือต้องการจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยจำเจ
อ๋อ ค่ะ
มาเป็นของที่ไม่เคยเกิดเลย นะครับตั้งแต่ต้องใส่เสื้อหลวมๆเนี่ยกิโมโนเนี่ยต้องใส่เสื้อรัดรูปเลย
อืม
นะเมื่อก่อนไม่เคยมีโอกาสได้เห็นนะฮะว่า
เน้นรูปร่างแล้วค่ะ อืม
รู้ว่าเรียกว่าตาตุ่มญี่ปุ่นของผู้หญิงญี่ปุ่นนี่ไม่เคยเห็นฮะ
เขาเขาจะแต่งมิดชิดหมดเลยนะคะอ๋อค่ะ
มิดชิดหมดเลยก็ใส่แล้วชุดสั้นปุ๊บเลย
อื
นะฮะ ไม่เคยได้ดูรองเท้าเมื่อก่อนผู้หญิงญี่ปุ่นไม่ใส่ถุงเท้านะครับ
ม
ก็มาใส่ถุงเท้าเนี่ยคนละสีกันคนละข้างนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เดินไขว้กันตัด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 อะไรเนี่ยนะก็คือไอ้แฟชั่นเขามีเหตุผลฮะว่าเขาไม่เคยใส่ต้องการเปลี่ยนแปลง
อ๋ออ๋อ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอืม
ครับเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะตรงนี้จึงเรียกว่าญี่ปุ่นเองไม่เคย ตั้งหลายอย่างครับไม่เคยมีกับสูงเขาจะใส่รองเท้าตึกสูงส้นตึกสูงเพราะฉะนั้นนี่เป็นแฟชั่นของของฝรั่งครับเพราะผู้ผู้ฝรั่งสูงอยู่แล้ว
อืมค่ะ สูงอยู่แล้วค่ะ
นะครับ เพราะจริงๆก็เป็น modern hippie เลยนะครับ
โอ
แล้วเราไป้ตามเขาขณะที่บางคนสูงอยู่แล้ว
โอ้ไปใส่ก็ยิ่ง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 สูงจัดเข้าไปอีกนะคะอาจารย์ฮะเพราะว่าบางคนนี่ผู้หญิงบางคนนี่ผอมด้วยสูงด้วยแล้วขาตะเกียบแล้วใส่ตึกโอ้โห
บางคน ครับ ครับอันนี้ก็คือตรงนี้ถ้าเป็นอินเดียมันจะไม่มีแฟชั่นเรื่องเปิดสะดือไหม
อืม สะดือก็จะไม่เปิดตรงนั้นอืม
แต่ญี่ปุ่นต้องเปิดสะดือเพราะเขาไม่เคยมีกับเปิดสะดือไงนะครับเขาไม่เคยมีกับไอ้ใส่รองเท้าแบบสบายๆเพราะเมื่อก่อนญี่ปุ่นกับจีนนั้นต้องถูกผู้ชายคุกคามไง
อืม อ๋อค่ะ
ต้องหักนิ้วเลยนะต้องเดินอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย
อ๋อเก็บกด
เลยแกเป็นต้องอ่านั่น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 โอ้นั่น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 เอามาเต้นมากกว่า
อา อ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อตอนนี้จะเห็นจะเห็นเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของญี่ปุ่นอย่าง
ฮะก็คือตรงนี้คือแฟชั่น
อย่างอย่างชัดเจนทีนี้
ก็เลยมันก็เป็นคนละด้านเลยเพราะฉะนั้นเราไปรับของญี่ปุ่นเนี่ยไม่พอรับของอังกฤษไม่พอรับของฝรั่งเศสไม่พอไปรับของญี่ปุ่นซึ่งมันรับของจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปรับของฝรั่งมา
ค่ะ โอ้เพื่อจะมารุกตรงนี้
ลุกนะฮะเราเลยกลายเป็นยิ่งยิ่งยิ่งสับสนหมดเลย
อืมเป็นรับคล้ายๆรับช่วงตรงตรงลักษณะแบบนี้มาเลยนะคะอาจารย์ญี่ปุ่นรับมาเออจากฝรั่งปุ๊บญี่ปุ่นก็มาตรงนี้มารุกในในแฟชั่นของเรา
นะครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นทีนี้
มันเราเราไปรับเขา
อืมเราไปรับ
ก็คือเมื่ออย่างไอ้ไอ้สายเดี่ยวนี่เราก็เมื่อก่อนสายเดี่ยวนะเราไม่ต้องมีสายเกาเหลาหมดเลยนะก็ใส่กระโจมไงฮะใส่กระโจมไงเพราะนั้นญี่ปุ่นไม่เคยใส่แบบนี้เขาต้องใส่มิดชิดหมดเนี่ยพวกกิโมโน
โม <laughs> อืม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 
เพราะนั้นก็มาใส่สายเดี่ยวเขาต้องการตรงนี้เนี่ยใส่กระโจมอกนะเนี่ยใส่เกาเหลาเนี่ย
โอ้ อ๋อเกาเหลาอืมไปตามตรงนี้
แล้วไปตามเขาตรงนี้ครับ แล้วจึงว่าความสับสนไง นะครับ
อืมความสับสนตรงนี้นี่วัยรุ่นเรารับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะในเรื่องของตัวเอกลักษณ์ของความเป็นชายเป็นหญิงอะไรต่างๆตอนนี้ อาจารย์คิดคิดว่ายังไงคะเพราะบางทีมองไปแล้วเรา เอ๊ะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวนถามตัวเองว่าเอ๊ะ เออเด็กคนนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยสับสนค่ะดูไม่ออกค่ะตรงนี้
ก็ตรงนี้เหมือนกับอย่างตั้งแต่ของผู้ชายญี่ปุ่นก็เป็นแฟชั่นนะครับผู้ชายญี่ปุ่นสมัยก่อนคือว่าต้องทำแบบไอ้ชุดพวกซามูไรไหม
ค่ะ
เราต้องโกนผมตรงนี้นะเพราะเขาเชื่อว่า
โอ้ครึ่งหนึ่ง
พลังจิตอยู่ตรงหัวไงนะครับก็เลยโกนหัวนี้ไอ้ผมก็จะไม่เคยสนใจเลย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ผู้ชายเลยต้องมาทำผมเม่นปื๊ดออกมาเลยไหม
อ๋อ ที่ที่แบบที่
เมื่อก่อนมันล้านจุดเข้าไปไงก็ทำก็ต้องขอให้ออกมาบ้าง
อ๋อที่อ๋อ จืดอ๋ออุ้ยจริงๆเลยค่ะอ๋อค่ะ
ฮะ แล้วก็ยาวๆมาเหมือนเม่นเลยฮะ แล้วก็ไม่เคยมีสีอย่างอื่นเลยก็จะสีปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย
อ่าค่ะ
มาเป็นสีทองอีกสี มันเป็นเกล็ดอีกนะฮะเพราะฉะนั้นของของญี่ปุ่นจึงเรียกว่า
อืม
ตั้งแต่ของผู้ชายเองตั้งแต่ใส่พอต่อมาก็ใส่ตามฝรั่งก็ใส่สูทนะครับใส่สูทออกมาแล้วก็มีเนคไทใส่ตรงนี้ครับตอนนี้ก็ชักกับต้องการจะเปลี่ยนไปมั่งนะครับก็เลยใส่ออกมาเป็นทำไมต้องใส่เหมือนกับเหมือนกับผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายต้องใส่สูทกับเนคไท
ค่ะ
ใส่มันเป็นยูนิเซ็กเลย
อื
นะฮะก็คือก็เป็นว่ามันไม่รู้ว่าตกลงเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะเนี่ยตอนนี้ครับ
มนี่สิคะ เนี่ยเนี่ยแหละค่ะมัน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 จะสับสนตรงนี้บางทีเราต้องมองเอ๊ะ เสื้อตัวนี้ของผู้ชายหรือผู้หญิงนี่ไม่มั่นใจในการที่จะเอ่อไปเลือกซื้อเสื้อแฟชั่นหรือไปเดินดูอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อืม ครับเพราะเมื่อก่อนมันแยกชัดเจนไงผู้ชายต้องใส่แบบนี้รู้ผู้ชายผู้หญิงใส่แบบนี้ผู้หญิงแม้ทั้งตอนครั้งสุดท้ายที่ด้วยวัฒนธรรมเจริญฮะผู้ชายต้องใส่สูทผู้หญิงต้องใส่อย่างอย่างนี้นะครับเพราะตอนนี้คือพอแฟชั่นมาต้องการจะเปลี่ยนแปลงในความจำเจใส่สูทมาตั้งสี่สิบปีแล้วห้าสิบปีแล้วนะครับก็เลยต้องการออกมาคำว่ายูนิเซ็กคือหญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่ดีนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นไม่รู้ว่าตอนนี้ขับรถไปแม้แต่เมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เออโอ้โหมีวันหนึ่งขับรถเร็วมากชนผมมามาเฉี่ยวผมเอ๊ะไอ้มามากับผู้ช่วยก็บอกนี่ต้องเป็นผู้ชายแน่ขับรถไปดีว่าผู้หญิงอะสมัยนี้ของผู้หญิงไม่ได้อ้าวตัดสินใจไม่ได้ไปไปดูเลย
เออ อืม แล้วชายหรือหญิงคะอาจารย์
เข้าไปปั๊บมองไปปุ๊บไม่รู้เหตุชายผู้หญิง
น่าสับสนตัดสินใจ <laughs> โอ้จน
ผมยาวแล้วก็ไม่รู้มีหน้าอกก็ตึงๆขึ้นมาเนี่ย
ก็ก็ แหมมัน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 
ต้องฆ่าผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงก็ไม่มีหน้าอกเลย
มันสับสนเพราะฉะนั้น แฟชั่นพวกนี้นี่ทำให้เอกลักษณ์ส่วนหนึ่งเสียอาจารย์มีข้อเตือนเอ่อวัยรุ่นของเรายังไงดีคะว่า เนี่ยให้ให้ พึงเอ่อคล้ายๆพิจารณาในส่วนส่วนดีก็มีส่วนเสียก็มีตรงนี้อยากให้อาจารย์เตือนในลักษณะที่ว่าข้อพึงระวังในการที่จะตามแฟชั่นนะคะ
ตามแฟชั่นไอ้เรื่องรูปกายภายนอกนะฮะไอ้เรื่องแต่งตัวหน้าตาเนี่ยมันจะบอกว่ามันเป็นความเบื่อหน่าย
ค่ะ อืม
อาจารย์เจต้องการจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเนี่ยเปลี่ยนอะไรอีกหน่อยอีกไม่นานผู้ชายจะใส่กระโปรงนะผู้หญิงก็ใส่กางเกงก็ตอนนี้ใส่แล้วไงผู้หญิงต้องใส่กางเกงยีนนะต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะผู้หญิงก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็วกว่านะครับแต่ผู้ชายหน่อยจะใส่กระโปรงเนี่ย
โอ้ ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้
โอ้เนี่ยมันก็จะตื่นเต้นนะเป็นความโก้เก๋นะ
โอ้มัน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 ตื่นเต้นมันตื่นเต้นค่ะอืม
ถ้ามันมันมันสนใจมากเดี๋ยวตื่นเต้นมากนะครับ
อืม
เพราะตรงนี้จึงเรียกว่า ไอ้ตรงนี้ยังไม่อันตรายเพราะมันเป็นแฟชั่นแปลว่าถ้าเป็นแฟชั่นแปลว่าเป็นแล้วก็หาย
อ๋อค่ะ เป็นแล้วก็หายเพราะมันเป็นแฟชั่น
นะ เป็นแฟชั่นเดี๋ยวก็เพราะมันจะมีของใหม่เข้ามา
ค่ะ อืมเปลี่ยน
ทีนี้น่ากลัวมันจะติดตัวเลย
อ๋อค่ะ
สิ่งติดตัวคือมันตรงนี้เป็นน่ากลัวมากสุดคือมันมันฝังใจเลยนะครับ
ค่ะ
เช่นติดตัวตอนนี้ก็เป็นแฟชั่นติดตัวอันหนึ่งที่ไม่ได้แฟชั่นแต่เป็นเป็นสร้างความเชื่อเช่นเช่นแบบว่าผู้ชายที่ดีทุกวันนี้ต้องเรียนเก่งต้องเป็นตุ๊ดคนอ่อนโยน
โอ
นะฮะ
้
นี่คือผู้ชายเมื่อก่อนจะบอกว่าสามอย่างนี้ไงก็เป็นเสียหมดเลยผู้ชายต้องแข็งแกร่งต้องเป็นเข้มแข็งต้องเป็นคนที่สังคม ต้องตัดสินใจเด็ดขาด เพราะนั้นผู้ชายสมัยนี้ที่ว่าเป็นเกย์นั้นกลายเป็นว่ารูปกายจะอ่อนแอ
ค่ะ
จิตใจจะอ่อนไหว
จิตใจอ่อนไหวโอ้สังคมอ่อนน้อม
สังคมจะอ่อนน้อม ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแฟชั่นอันใหม่เป็นตุ๊ดเลย
อื
นะครับ
มค่ะ
อันนี้คือเรียกว่ากลายเป็นเปลี่ยนแปลงหมดผู้ชายผู้หญิงเมื่อก่อนต้องหวานหวานนะครับรูปกายต้องอ่อนแอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจิตสังคมต้องแคบเนี่ยเพราะพอผู้หญิงตอนนี้แข็งแกร่งหน่อย
ค่ะ อืมอืม
ทอมทอมหน่อยจิตใจต้องทำแบบหมาต้อง กล้าสู้กล้าผจญภัยกล้าลุยนะครับ
ค่ะ
สังคมภายนอกต้องกล้างานคล่องตัวนะฮะบ๊อบแกเป็นทอม อันนี้แกเป็นสิ่งเสียมากกว่าในด้านของไอ้ผิวเผินไอ้ฉับฉวยไอ้เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ
อืม ค่ะ
แม้แต่ผู้หญิงทุกวันนี้เชื่อว่าผู้ชิงผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นสูงเรียกว่าสาวมั่น อ่าต้องสูบบุหรี่ อ่าต้องกินเหล้าไม่ไปฟังเพลงบันทึก
โอ้นี่สาวมั่นเหรอคะอาจารย์อื
อ่ะต้องสาวมั่นต้องเต้นเลย
ม อ๋อ
พอตื่นพอออกมาปุ๊บไปดูในเทคในผับในร้านอาหารทุกแห่งเนี่ยพอเพลงเข้ามา
ผู้หญิงเหรอคะอาจารย์ผู้หญิงทำแบบนี้ฮะอ๋อ
ฮะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเต้นหมดนะผู้ชายมันเนี่ยอู้อู้นั่งกินอย่างเดียวนะฮะในนี้ก็ไม่สนใจเลยเดี๋ยวนั่งมองนะนั่งเฉยนั่งมองครับ
อ๋อ อ๋อผู้ชายกินใหญ่เลย <laughs> แหมเปลี่ยนยุคกันผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงเต้นอืม
เพราะตอนนี้คือกลายเป็นเชื่อว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจจะต้องมี มีพฤติกรรมแบบนี้ ที่น่ากลัวมากที่ภาษาจิตวิทยาว่า
อืม ค่ะ
stereotype
อ๋อค่ะค่ะ
stereotype แปลว่าต้องเลียนแบบอย่างนี้นะก็เป็นก็เป็นนิสัยอย่างนี้กันหมดฮะก็เป็นทอมกันหมดก็เป็นตุ๊ดเป็นหมดนะฮะว่ากระทั่งเชื่อว่าผู้หญิงที่เป็นทอมนั้นจะต้องมีเรียนให้มันแย่ๆต้องสกปรกไม่อาบน้ำเพราะผู้ชายจะสกปรกผู้ชายจะเรียนไม่เก่ง
อืม อืมค่ะ
ทอมทุกวันนี้เราไปเรียนไม่เก่งสกปรกไม่อาบน้ำเราต้องลุยต้องแต่งตัวแบบเรียกว่าลุยๆนะเสื้อขาดขาดต้องใส่เสื้อเหม็นๆนะแล้วก็ไม่เรียกว่าไม่ถือตัวนะครับ
อืม อืมค่ะ
ขณะเดียวกันผู้ชายที่เป็นเกย์เป็นตุ๊ดนั้น ต้องเรียนเก่งต้องอ่อนโยนนะต้องเข้าคนง่ายนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะเชื่อว่าผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงส่วนใหญ่เรียนเก่ง ก็เลยกลับมาว่าเกเด
ต้องอ๋อ
เขาเขาใช้นิยามว่า เกดีดีกว่าเกเร นะครับ
ค่ะอืม
นั่นก็คือเป็นตัวเป็นตุ๊ดไปเลยแต่ผู้หญิงจะเชื่อว่าผู้ชายจะคิดอย่างนี้ว่าเรียนให้โง่
เป็นตุ๊ดไป
ก็เลยทุกวันนี้ทอมโง่หมดเลยนะฮะก็คือจริงๆก็คือว่าไปสร้างตรงนี้ปุ๊บมันเชื่อเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ อืม
ตัวนี้อันตรายมากว่าไอ้ยูนิเซ็กเอ่ยหรือเชื่อเรื่องตรงความเบี่ยงเบนตรงนี้อันตรายแต่เบี่ยงเบนไอ้ตรงนี้แก้วมันแหวกแนวเพราะทุกอย่างต้องการเปลี่ยนแปลงไงไอ้ของมันทุกอย่างต้องแปลกแนว มันไม่พอละต้องแหวกแนวไป แหวกแนวแหวกแนวมันชักเบื่ออีกอะต้องฉีกแนว นะครับ
โอ้
ก็เลยแกบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงรักกันก็คือธรรมดาธรรมดา มันไม่ได้แปลกอะไรไม่ได้แหวกอะไรนะครับ
ค่ะ
ต้องฉีกแนวมาเลยผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันก็เป็นยูนิเซ็กเป็น
อืมเห็นเห็นเยอะเลยค่ะแบบ
group sex
แล้วสังคมก็แหมจะต้องไป เรียกว่าทำข่าวให้มันหวือหวากระตุ้นมากไปอีกอย่างผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันโอ้โหลงเป็นข่าว
ครับ เนี่ยก็เป็นเป็นแปลกแนวหมดเลย
ค่ะเป็นแปลกตรงนั้น
ฉีกแนวมาเลยนะครับเพราะมันตั้งแต่ภาพยนตร์เอ่ยเพลงเอ่ยเอ่อ
ฉีกไปเลยค่ะ
วิดีโอเอ่ยกระทั่งในชีวิตประจำวันเอ่ยกระทั่งไอ้วัตถุนิยมเอ่ยมันต้องของแปลกของใหม่ของใหม่ของแปลกของใหม่ของแปลก
อืม วนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยนะคะอืม
เนี่ยมันก็ต้องเป็นของเพี้ยนจริงก็ว่ามันของแปลกแนวแหวกแนว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ฉีกแนวนะครับเพราะนั้นเมื่อเราทำตัวตรงนี้ฉีกแนวมากๆก็คือกลายเป็นแฟชั่นที่ไม่เหมาะสมเลย
ค่ะ อื
เพราะมันไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้าอาภรณ์ประดับภายนอกนะ
ม มันมันเป็นคล้ายๆข้างใน
มันเป็น แค่เป็นความเชื่อจิตใจเลย
อ๋อค่ะ
ว่าต้องทำเพี้ยนๆต้องออกมาตัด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 ต้องทำอย่างนี้เท่ต้องทำอย่างนี้จึงจะมั่นใจนะครับถ้าอย่างนี้แปลว่าไม่มั่นใจอันนี้คือกลายเป็นว่า
อืม อืม
เรา หลงผิดหมด เลยขาดสติเพราะนั้นต้องกลับมารู้ตัวเองว่าจริงๆตัวเราเป็นอะไร นะครับทบทวนตัวเองว่าเราเป็นอะไรนะฮะถ้าเราจะเดินหน้าไปไม่ทวนหลังก็ว่าทบทวนนะฮะเนี่ยก่อนจะเดินหน้าเราเรียนหนังสือทุกครั้งต้องจะก่อนจะ ทบไปข้างหน้าบทที่สามสี่ต้องมาทวนหลังบทที่หนึ่งที่สองจึงเรียกการเรียนหนังสือว่าทบทวนนะครับ
อืมค่ะ
แต่คนมีปัญหาสุขจิตต้องทวนทบ นะ
ทวนทบเลยเหรอคะอืม
ทวนอดีตว่าสิ่งที่เราเคยเป็นมาเป็นอย่างไรก่อนจะไปข้างหน้า เพราะนั้นในในแม้แต่แม้แต่ของของฝรั่งเองนะปีใหม่ก็ว่าเป็นเป็น January เนี่ย มาจากคำว่าพระเจ้าเจนยูสคือพระเจ้าสองหน้าก่อนจะเดินหน้าในปีนี้นะครับในปีคศสองพันหนึ่งเป็นเริ่มต้นคริสตศตวรรษใหม่เนี่ย ทวนหลังก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วจึงมาทบหน้านะครับ
อืม
แล้วจึงว่าเป็นพระสองหน้าทบทวนทบทวนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตเราไม่มีเวลาว่างส่วนตัวทบทวนเราจะไล่ตามกระแสสังคมเนี่ยก็จะเรียกว่าตามแฟชั่นนะครับต้องมาทบทวนตัวก่อนว่าเราเหมาะสมไหมเราเป็นอย่างนี้เราพอใจสิ่งตัวเป็นไหมเรามาจากไหนและต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะจึงมีเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน แต่ตอนนี้ทุกวันนี้เราไปไม่มีกับทบทวนไม่มีกับอยู่กับความเงียบไม่กับอยู่กับพิจารณาตัวเองไม่มีเวลาว่างสำหรับจดบันทึกทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเองหรือว่าวิเคราะห์ตัวเองนะครับสิ่งนี้จะทำให้คนอื่นมากระตุ้นเราให้เป็นในสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องเป็น แต่สังคมวัฒนธรรมบริโภคบริโภคแฟชั่นนั้นจะกระตุ้นให้เรามีในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมี ถ้าเราต้องทำในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำ
อืม
ก็เกิดขึ้นนะครับเพราะเราไม่ได้ทบทวนตัวเอง
ค่ะ โอ้โห ฟังในสิ่งที่ท่านวิทยากรหรือท่านอาจารย์มรบเนี่ยได้เอ่อพูดคุยถึงเรื่องราวของอิทธิพลของแฟชั่นนะคะ จริงๆถ้าเกิดเป็นเอ่อรูปลักษณ์ภายนอกในส่วนนี้นะคะ ยังไม่น่ากลัวเท่ากับรูปลักษณ์ภายใน เพราะนั้นนะคะพวกเราหรือว่าเอ่อน้องๆที่ชมรายการหรือว่า เอ่อดูสาระดูประเด็นตรงนี้สำคัญเนี่ยนะคะ ให้เก็บไปคิดแล้วก็คงจะต้องเป็นในลักษณะของทบทวนดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะเลียนแบบใช่ตัวเราไหมและมีสิ่งไหนที่กระตุ้นให้เราต้องเปลี่ยนแปลงหรือเสียเอกลักษณ์ตรงนั้นไปนะคะ ข้อคิดในวันนี้นี่ให้อาจารย์ฝากอีกนิดนึงค่ะสำหรับเอ่อวัยรุ่นที่เป็นน้องๆของมสวซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเห็นหัวแดงหัวเขียวเกลื่อนมสวเลยค่ะอาจารย์ฝากถึงน้องๆนิดนึงค่ะ
ก็คือทุกอย่างเราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนนะจะหลงทางถ้าเราไม่เคยรู้ว่าเรามาจากไหนก่อน คืออดีตของเราเป็นอย่างไรนะครับต้องมีภูมิหลังจึงจะไปสู่ภาคหน้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทบทวนนะครับมสวนั้นเป็นแหล่งผลิตครู เป็นอนุรักษ์นิยม แล้วมาต้องมารู้ก่อนฮะมาดูว่ามสวเริ่มก่อตั้งมาอย่างไรไปอย่างไรนะครับเราจะไปแฟชั่นมากๆก็เป็นมหาลัยที่เรียกว่าเป็นฝรั่งนะครับที่เขาไม่มีไม่มีกันเรียกว่าอดีตของเขาไม่มีคำว่าอนุรักษ์นิยม
อ๋อค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะ
ไม่มีความเป็นพื้นฐานจากความเป็นครูนะครับเราจะปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับแต่ต้องทบทวนตัวก่อนว่าเราเหมาะสมไหมที่นี่เหมาะสมไหมทุกอย่างในคนประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นจะต้องรู้จักสามอย่างนี้ คือบุคคลกาลเทศะ บุคคลคือตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ที่ที่กับใครกับที่ไหนครูที่นี่มันจะเป็นอนุรักษ์นิยมนะครับ
ค่ะ
เวลานี้ขณะนี้มันเหมาะสมที่เปลี่ยนแปลงอย่างไงบ้างนะครับสถานที่ที่นี่คืออุดมศึกษา มหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นเขาจะเน้นตรงไหนนะครับเราต้องจากตรงนี้ไม่ใช่ต้องเหมือนเดิมนะครับแต่เอาตัวเราให้เหมาะสมกับบุคคลกับเทศะก็ขึ้นมันก็จะมองว่าอาจารย์ทำไมจึงต่อล้านปีอ่ะทำไมทำทรงผมแค่นี้ไม่ได้ นะครับทำไมแต่งตัวอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาแต่งงี้หมดสายเดี่ยวเกาเหลาหมดแล้วทำไมอาจารย์ยังมาต่อต้านเขามามีความเป็นมาเลยครับนะครับเพราะนั้นจะทำให้ความอยู่กันได้อย่างสันติสุขโดยที่ความคิดเห็นต่างกันได้โดยที่เรียกว่าช่องว่างระหว่างวัยต่างกันได้นะครับโดยยังสามารถจะอยู่กันอย่างเข้าใจกันได้ก็คือต่างคนต่างต้องมีการทบทวนกันนะครับว่า
อืม ค่ะ อืม
สมัยก่อนเป็นแบบนี้สมัยนี้เป็นแบบนี้นะแต่ต้องก่อนจะไปสมัยหน้าก็คือต้องสมัยก่อนมาเป็นอย่างไรก่อนพ่อแม่มาเป็นอย่างไรสถาบันนี้มาจากไรนะครับปัจจุบันควรจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพื่อไปอนาคตเป็นอย่างไรค่อยเปลี่ยนค่อยไปจะไม่เป็นไร
อืม โอ้โหข้อฝากหรือเอ่อข้อคำแนะนำของอาจารย์ใน ในการให้ประเด็นในส่วนหลังนี้นะคะคงต้องกลับไปให้พวกเราได้ทบทวนกันอย่างจริงจังแล้วนะคะว่ากาลเทศะบุคคลนั้นเนี่ยเราทำได้แค่ไหนอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ต้องเอ่อขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะแล้วก็เราพบกันอีกในรายการหน้านะคะในรายการที่คุยสบายๆฝ่ายแนะแนวในโอกาสหน้าค่ะสำหรับโอกาสนี้ลาทีค่ะสวัสดีค่ะ